อานิสงส์แห่งการปฏิบัติสมาธิแบบต่างๆราหุลเธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่พยาบาทจากละไปราหุลเธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่วิหิงสาคือความคิดเบียดเบียนจากละไปราหุล เธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่อารติคือความไม่ยินดีด้วยใครๆจากละไปราหุลเธอจงเจริญอุเบกขาเถิดเมื่อเธอเจริญอุเบกขาอยู่ปฏิฆะคือความหงุดหงิดแห่งจิตจากละไปราหุลเธอจงเจริญอสุภะภาวนาเถิด เมื่อเธอจเจริญอสุภาภาวนาอยู่ราคะจักละไปราหุลเธอจงจเจริญอนิจจสัญญาภาวนาเถิดเมื่อเธอจเจริญอนิจจสัญญาภาวนาอยู่อัศมิมานะคือความสำคัญว่าตัวตนและของตนจักละไป